ทุกคนเราแนะนำโอ้ชีชเรามัวแต่ดูไปที่หน้าจอเธออะ แต่ทุกคนเรามีอย่างหนึ่งจะบอกนะ ทุกคนเราแนะนำนะว่า เออให้ดู part ที่แล้วนะ ทุกคนจะได้รู้เรื่อง เกี่ยวกับว่าเรามาถึงชั้นสี่ยังไง แล้วก็จัดการสัตว์ประหลาดเอ่อ หลับยังไงนะทุกคนสัตว์ประหลาดที่มัน
หลับอะไร สับหลาดสองหน้า
เออ เออ bro เราไม่เรากลัวเราไม่อยากออกอะ
ต้องดูชื่อมันไม่ใช่ดูหน้ามัน พามา
เรากลัวเราไม่อยากออกเพราะเรา
เจาะ
fail เสียงอะไรอะเราอยู่ที่นี่นานเกินหรอไม่ใช่ เออมินดี้ที่อยู่ใกล้ๆแม่บ้านไม่กวาดอะ
บ้านไม้กวาดเขาคือที่ชื่อ เขา
พูดผิดพูดผิด เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะ ไปแล้วไปแล้ว Go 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 leaving leaving รู้สึกมันยาวขึ้นนะ คูดาวอ่ะหมายถึงลิปปิดอะ ถ้าเกิดโดนทิ้งนะ อุ๊ฟ wasted เลยน่าจะได้เบจ เกมนี้น่าจะมีเบจเยอะๆ นะ
Come on, let's go.
กด heal กด heal อันกลาง เอออัน นี้เราไม่อยากเสี่ยงเอาไอ้ฟรักโก้อะ
Come on, let's
โอ้แต่มันแค่ฟรักโก้ด้วยซ้ำ อ๋อไม่มีลานแดนดีด้วย อืม boost เราต้องมีทุกอย่าง all we can get นี่มัน holiday เหรอ ของเล่นเหรอชื่อที่นี่สวยจังเลยอันนี้ดูดิ
นี่คือซันเอ่อ
แทนที่กลัวเรารู้สึกสุออกว่าที่นี่สวยนะ
บ้านของซันต้า
เก็บแล้วเก็บเก็บน้อยน้อย เก็บไม่ต้องกลัวกักตุนเลย
ชิบ
เราเจอสัตว์ประหลาดแดงๆอะระวังนะมึง
สัตว์ประหลาดอันแดงคือ
ออร่าของมันมันแดงๆ มีเรนเดียร์รูดอฟ ระวัง เออ เราอยู่ในห้องเนี้ยทำมาหาเรา มันมีเครื่องอันนึง
เฮ้ยตกใจ
เอาตามลงมาตามลงมา
วิ่งมาแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วคุณทำไมจะวิ่งอ่ะ
โอ้ชีชหนีวิ่ง ทีนะที่มันห่านไปมีเราจะเสีย stamina เราตายกันหมด แต่ว่ามินดี้เธอเออหาเครื่องดิ เอิม
โอ้
โอเคมันไปแล้วตกใจเกือบไปล่อมันมาแล้ว
ฉันจบเก่งอะนะคุณ
นี่ไม่ได้ไม่ได้ตามเรามา
ไม่ต้องชมกันหรอก
เดี๋ยวเราทำเครื่องนี้นะเธอไปแอบตรงห้องด่านแรกอะเออเธอไปแอบตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราเสี่ยงเองเรามีหัวใจเยอะสุดแล้วเดี๋ยวชั้นนี้เราทำเองหมดแต่แค่ต้องดูจากด้านนะ ชิต สับหลัดมา อยู่เฉยๆวิ่งตามเรา วิ่งตามเรา
อย่าไปได้นะ
โอ้ย เรายอมโดนเองมา โอ้ shit no ความตายของเรา โอเคเรนเดียร์ไอ้กวางโง่ไอ้กวางโง่ ช่วยด้วย ช่วยมาล่อหน่อย
ได้
no จบเลย ตายเลย ตายเลย
หัวอะไร
ไม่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 ต้องหยุดอัดตายเลย ตายเลย เฮ้ย แต่มามีก็กลับมาเล่นได้แล้วนี่
อืม
ไม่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 ต้องหยุดอัดมามีมามีมามีมาเล่นได้แล้ว
แบตหมด
อ๋อไม่ได้แต่ว่าไปดูร้านค้าของ Dandy's กันเถอะ Dandy's Dandy's มา
แดนดี้เขาชื่อว่าแดนดี้
เชื่อ Dandy's ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวตรงนี้
ก็เหมือนกันนั่นแหละ แดนดี้แดนดี้
อื
แดนดี้
ม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่กี่ถึงชั้นสิบอะออกมาเดี๋ยวเราขอดู trinkets ก่อนปะ
อันนี้แค่เจ็ดร้อยเองอะ
อืม แต่ว่า
เจ็ดร้อย
เราขอดูก่อน ตอนนี้นั้นดีแต่ว่า this toon can give you one of her hearts as a targeted toon อ่า this toon can give one of her hearts to heal a targeted toon cannot be used when at one heart has a cooldown of หนึ่งร้อยเฮ้ยตัวนี้เป็นตัว heal support
นะ
โอ้ใช้ skill เอ่อเพื่อที่จะพุ่งไปข้างหน้าเราไม่รู้นะว่าพุ่งไปสั้นๆหรือเปล่าหรือว่าเพิ่มความเร็ว boost ไป ตอนนี้ก็อาจจะดีเส้นอะจะไม่ค่อยแน่ใจ เฮ้ยเธอกลายร่างแล้วเหรออ๋อไม่ใช่
ขาเหี่ยว
อ่าโอเคปะเดี๋ยวกันนะ กัน โอ้เราได้รอดไปแล้วสามสิบหก floors เราขอดู toons ก่อน โอเคไปไปทำดิ ไปเร็ว
ไป
ไปไปดิไปแล้ว ลองไปถึงชั้น ยี่สิบ ให้ได้เข้าใจหรือเปล่า That's our new goal เข้าใจหรือเปล่าเด้
เข้าใจ
ลองไปให้ถึงชั้น ยี่สิบ ให้ได้
เย้
อะไรคือโรเจอร์
รอเธอ
อ๋ออ๋ออ๋อไอตัวนั้นไอตัว
เรียกตัวเลยเหรอ
ไอตัว Mac เอ่อ magnifying glass อะปะชั้นยี่สิบเราจะไปถึงให้ได้
อ๋อ แว่นขยายเหรอ Up at the door เดี๋ยวเธอนี่แหละ
เธอนั่นแหละ
แล้วทำไมเธอตายอ่ะ
ก็เป็นเพราะเราเก่งเกินเสียสละชีวิตไงเพื่อโดนทูนสองตัว
เกี่ยว ไม่จริง
บรอเราช่วยเธอ ในหนึ่งใน <laughs>
โปเตโปเตโปเตโตโปเตโปเตโปเตโตโปเตโต
แต่ที่จริงเราโดน เราคิดว่าโรเจอร์อาจจะกากกว่า
เตโปเตโปเตโต
แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เออเดี๋ยวอธิบายให้ดูทุกคน ทุกคนอาจจะงงว่าโรเจอร์คือใคร ง่ายๆโรเจอร์ก็คือ
ทุกคนรู้
ไอตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นไอเอ่อ magnifying glass อะไอกระจกอะไรนั่นนะซึ่งซึ่ง
ทุกคนมี รู้แล้ว รู้แล้ว
เอ่อ ซึ่งเมื่อบ็อกซ์เตนอะอยู่กับ หก คนอะจะมี boost ของ extraction speed ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง แต่ว่า Rod เอ่อ Roger อะ extraction speed อะจะประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นคือ Roger ดีกว่าตรงที่ว่า Boxten อะส่วนใหญ่อะเพราะเราไม่ได้เล่นกับ หก คนใช่หรือเปล่ามันเด้
อืม
แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครเข้าลิฟต์พวกเรา
ออกสิวะ
ที่เราหมายถึงก็คือ บ็อกสตันมีอยู่ หก ผู้เล่นก็จะแข็งแรงกว่าโรเจอร์ตัวโรเจอร์นั้นแข็งแรงกว่า by default โดยไม่มี boost แต่ว่าเธอกลับมาเลือดหนึ่งเลือดอีกแล้ว เดี๋ยวเราล่อมันเอง R I P down ways to die บายบายนะทุกคน
เออ